อ้าวอีหลาหน่อยพี่น้องสวัสดีค่ะมาจากไหนคะ มาแบบกินข้าวครับนี่พี่น้อง อาจารย์บุริมนี่อีหลาหน่อยมาหอดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปบ้านแล้วครับผมนะ ไปกินข้าวมานะจ๊ะ <laughs> เอออ่ะ บ๊ายบายค่ะ ต้องไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง อีหลาหน่อยมาหอดนะครับผม น้องโจดแก่จ้าโจดน้องแก่โจดน้องแก่จ้าครับผมพี่น้องสลับกันบอกพี่น้องว่านี่บ้านโจดน้องแก่ <laughs> แสดงว่าบ่าวเบิร์ดอ่านผิดได้พี่น้องอ่านกลับกันบอกพี่น้อง ว่าน้องโจดแก่พี่น้องบ้านโจดน้องแก่พี่น้องโจดน้องแก่นะครับผมบ้านโจดน้องแก่นะครับผมอีหลาหน่อยมาหอดพี่น้องเพื่อไปกินข้าวมันนะครับผมอาจารย์บุญลิมมาสั่งพี่น้องอันนี้เป็นรถพี่ออสบุญชรินนะครับผมรถพี่ออสบุญชรินพี่น้องครับผมรถล่างพร้อมพี่น้องนะครับผมนี่ล้างหลายๆพี่น้อง นะครับผม น้องเราในเสือตอนนี้กำลังไปอาบน้ำอยู่นะครับส่วนมือนอนดีดีพี่น้อง พักผ่อนแบบเต็มที่พี่น้องมาเด้อครับผมประชาสัมพันธ์นะครับผมอันนี้เป็นเต็นท์รวมนะครับผมเป็นมองแต่ไหนไม่มากนะครับผมมองแต่ไหนอีหลาน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นเต็นท์รวม ของพี่แดนเซอร์เรานะครับผม ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับวันที่ 17-18 นี้นะครับผม 17-18 นี้ งดรับงานนะครับผมหมอลำเสียงมีหงนพศกรงดรับงานวันที่ 17-18 นี้นะครับผมบอสนกกับบอสนูนะครับผมเพิ่นจัดงานมันไหลเสียงวิหกให้ลูกๆเฮาพี่น้องครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยากร่วมม่วนร่วมเสื้อร่วมจอย กับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรมาเด้อพี่น้องเด้อสนามโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนนะครับผมมีลำสิ่งพร้อมแล้วก็ชมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผมพี่น้อง 17-18 นี้นะครับผมพี่น้องมาอื่นมือเฮ้ยอะไรพี่น้อง นะครับผมมีรถแห่ซองรูฮีด้วยเด้อ มีรถแห่ซ่องดูฮีพี่น้องยังมังเว้นละกะตอนกลางคืนจะมีลำซิ่งแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผมมาวนมาซื้อกันได้พี่น้องครับ สวัสดีจ้าบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผม เมื่อวานยังอยู่ข้างไม่รู้ไม่ได้อยู่ข้างโบสถ์แม่นะครับผมอันพี่น้องหมอลำนี่ ตั้งแต่สมัยบ่าวเบิร์ดท่านมาเป็นหมอลำนี่ย่านเนี่ยพี่น้อง ย่านว่าพี่น้องเห็นโบสถ์กับย่านเห็นเม่มกับย่านแต่ว่าพ่อมาอยู่หมอลำนี่ ชิวๆพี่น้องคือยังบ้านหลังหนึ่งพี่น้อง บางมือไปพักแรมกับพักอยู่ขางเม่มพี่น้องนะครับผมมันก็เลยชินนะครับผม กำลังชมอยู่จ้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีน้องเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับผมพี่น้องครับผมประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมวันที่ 17-18 ที่จะถึงนี้นะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ กูเกียวอุดรธานีนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ว่างนะครับผมมาร่วมมวลร่วมซืนนะครับผมกับวันไหลเสียงไม่หกนะครับผมบอสนกกับบอสนูเพื่อจัดงานมาไหลสงกรานต์ย้อนหลังให้ทีมงานลูกหลานมาล่ำเสียงมวลพศกรนะครับผมพี่น้องบ้านเฮานะครับผมพี่น้องต่างจังหวัดก็สามารถเดินทางมาร่วมมวลร่วมซืนกันได้ครับพี่น้องครับ 17-18 นี้สนามโรงเรียนบ้านคอดอนแคนนะครับผมช่วงกลางเว้นเนี่ยจะเป็นรถแห่ของซองดูฮีแล้วก็ช่วงกลางคืนจะมีลำซิ่งด้วยแล้วก็จะมีตั๊กแตนชลดาเต็มวงนะครับผมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดาเต็มวงด้วยพี่น้องเด้อมาม่วนนำซื่นกันครับผม 17-18 มีกลุ่มปิดไหมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าจะมีกลุ่มปิดบ่พี่น้อง นะครับผม10น่าจะมีตอน18นะครับผม17นี่น่าจะยังไม่มีนะครับผมถ้าจะมีน่าจะไม่18พี่น้อง น่าจะมีวันที่18นะครับผมเพราะว่า17 18ที่หยุดนี่คือ17เราน่าจะเตรียมงานเตรียมอะไรกันพักผ่อนพักอย่างก่อนพี่น้องครับผม18เนี่ยเป็นมืองานพี่น้อง18เนี่ยเป็นมืองานหลัก19ก็เดินทางสูงเนินพี่น้องโคราช อันนี้พี่แอนนะจ๊ะ เพิ่งตื่นค่ะแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณก้องมาคอมแพงพี่น้องทางบ้านสุขุมสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม17 18นี่มาน้ำมวลมาซื้อน้ำกันครับพี่น้อง นะครับผมบ้านโจดน้องแก่นะพี่น้องครับผมแม่นบ่เฮ้ยพี่น้องบ้านโจดน้องแก่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมคือนี่นะครับผมลูกหลานมาล่ำเสียงหกนวงพศกรเดินทางมาหอจอดถึงพี่น้องเด้อบ้านโจดน้องแก่นะครับผมตำบลโจดน้องแก่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นขึ้นนี่นะครับผมพบพอกับสุดยอดคอนเสิร์ตแล้วมันต่อก่อนทั้งนอกขอนแก่นหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรนะครับผมส่วน แรงนี่เสร็จลำเรื่องหยังพี่น้องที่ตามกันแล้วกันครับ ลำเรื่องหยังพี่น้องรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อ หนางานเก็บบัตรบ่ลูกหนางานเพิ่นให้พี่น้องเขาได้ร่วมทำบุญนะครับผมบ่รู้ว่าเพิ่นเก็บจักบาทได้พี่น้องเนาะเพิ่นจะมีของไงไหมพี่น้องให้พี่น้องได้หยอดลงนะครับผมในเขารับชมหมอลำนะครับผมเพื่อนนี่ บ่แอมสังกะสีพี่น้องนายวัดบ่แอมสังกะสีแต่ว่าห่าง ให้พี่น้องร่วมทำบุญนะพี่น้องเนาะแปลว่าหยอดเงินลง ของไงพี่น้องครับผมให้พี่น้องโดดทำบุญกับทางวัดอารามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะน้องเบิร์ดแม่รอในกลุ่มเราเด้อเจอกันในกลุ่มนะครับคุณแม่เจอกันในกลุ่มนะครับผมขอบพระคุณทุกแรงแชร์แรงใจ จากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อปุ่นพี่น้องทางปุ่นเฮาอีแม่เฮามาเหรอพี่น้อง <laughs> เติมไปไหนก็ใส่แม่เบิ่งซุมือว่าซั่นพี่น้อง นี่ ฮะ นี่แม่มากครับผมนี่พี่น้อง มาถ่ายเบิ่งหมอลำเฮาพี่น้องมาปูสายปูเสื้อนั่งถ่ายแล้วครับผมเจ้าหน่อยกับบ้านเนาะเจ้าหน่อยกับบ้านนอนหลับได้นี่พี่น้อง <laughs> เตะ สอดแจงครับ
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ
แม่นบ่ นี่
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูป
จำบ่ได้แล้วบ่นี่แม่ นี่พี่น้อง
ภายในอารามตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับ
ครับผม ฮะ ผมมาคนละคัน
กราบสวัสดีไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนครับทั้งฝ่ายบริหารท้องที่ท้องถิ่นและฝ่ายปกครอง
บ่ครับ
คณะกรรมการการจัดงานทุกท่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกนาย อีพออีเมแฟนคลับแฟนเพลงอีพออีเมบรรจงน้องแก่พี่น้องนุ่นพ้น
แม่ไม่ได้
พี่น้องจังหวัดขอนแก่นครับ
ป้าเป็นแม่แต่ปั่นหมดนี่พี่น้อง
พี่น้องจากหลายหม่องหลายบอนพี่น้องจากกรุงเทพมหานครหรือว่าจากต่างจังหวัดที่กลับเข้าสู่ภูมิลำเนาครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
นะครับผม มาถามฟังหลอกฟังลำเลยพี่น้องครับผม มาถามหมอลำพี่น้อง เจ้าหน่อยก็มาเจ้าหน่อยเพิ่งกำลังเขามา
ปีใหม่ไทยนะครับเมื่อนี้ถือว่าลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ
บรรยากาศหนาหาหนาไปที่เฮานี่แม่
ต้องขอขอบคุณหลายๆกันละกันนะครับที่เป็นส่วนหนึ่ง
มานั่งถามหมอลองหมอลำพี่น้อง
ของงานบุญใหญ่นะครับงานอุทิศงานร่วมญาติของพี่น้องบ้านโจดน้องแกนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ไอ้บ้านสัตว์จะมาเลือหานจังนี้พะนะพี่น้องอีแม่เฮาสวัสดิ์สอดแจงพี่น้องสมลำสอดแจงพี่น้อง
ขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานด้วยกันละกันครับ
นี่ครับผมอีแม่เฮา FC พี่น้อง FC แฟนคลับตัวจริงครับผมมาถามมาลองมาล่ำแล้วพี่น้อง
พี่น้องได้ยินเสียงอยู่แล้วนี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิ่งนกพงศกรครับ
หมอลำเก็บหานจังนี้เมียแบบพะนะพี่น้อง นั่งแต่เพลงโซ่จอหอดเตยลากสุดท้ายกักพี่น้อง
จากการสร้างสรรค์งานในปีที่
นี่แหละพี่น้อง เพิ่นจะเอิ้นว่าเบิ่งหมอลำแบบคุ้มพี่น้อง
รังสรรค์งานโชว์สวยๆ บนเวทีแห่งนี้ โดยทีมงานครูเบลอลังการโชว์พร้อมกับทีมงาน
ดีแม่หนูเจนกา สวัสดีนะครับผม
ทีมงานอาจารย์ดนตรีเสียงวิหคแบนด์ครับ มาตรฐานงานบรรเลงโน้ตสากล
ตอนนี้พี่คิงกำลังทักทายพี่น้องด้านหน้าเวทีครับผม เอาพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาพาควรแล้วพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผม สวัสดีแม่ต๊อกสายไหมด้วยนะครับผม สวัสดีแม่ต๊อกสายไหมด้วยนะครับผม สวัสดีว่าเบิร์ดคิดถึงแม่นะครับผม ลุ้นคืนนี้คอยแสดงเรื่องอรชร
สามารถศิลปินพระเอกนางเอกรุ่นพี่ครับ อยู่ด้านหลังเวทีเตรียมความพร้อมทาพี่ทาน้องให้พี่น้องนะครับ
ครับผม มื้อแลงสิลำเรื่องหยัง ฝากพี่น้องติดตามลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาพาควรแล้วนะครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับผม จาก FC แฟนคลับแฟนเพลง พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นี่ ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผม ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในไลฟ์สดนะครับผม เจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้ สำหรับวันนี้ราตรีและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
พี่น้องครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากทางไกลนะครับ จอดรถจอดลา